ตอนนี้เรามีหมูนะครับประมาณ ครึ่งกิโลไม่น่าจะถึงนะ เราก็จะมาทำ อะไรสักอย่างนะครับเริ่มเพิ่มผมจะหั่นหมูก่อนนะครับ เอาแต่เนื้อแดงนะโอ้โหเสกมันนะสวยนะใช้เนื้อสะโพกนะ จากนั้นผมจะหั่น จากนั้นผมจะหั่น ตาม ตามขวางของเนื้อลายเนื้อ จะทำให้เนื้อนุ่มขึ้นนะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็ก ดูเหมือนเต่านะนะหมูเต่านะ ไม่ผมยังไม่เคล็ดลับนะผมก็จะสับก่อน ผมแล้วผมจะทำ มาม่าหมูสับหรือ หรือผัดกะเพราใช่ไหมล่ะไม่ใช่นะครับผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับผมแค่จะสับหมูให้มันเป็น ชิ้นเล็กๆละเอียดนะ สับไปสับมาแล้วก็ทำอย่างนี้บ้างนะ มันจะนะอย่างนี้นะครับ นะต้องสับไปเรื่อยๆ นะ เนี่ยทีนี้หมูผมก็ได้แล้วนะครับ นะครับเราสับเองนะไม่ใช่หมูบดนะเราใช้เนื้อคุณภาพนะเนี่ย ใส่ลงไปในถ้วยเลยครับดูว่าดูสีก็รู้นะครับ ต่อมานะ
เอาจะทำ
ผมจะการทำการหมักนะด้วยเกลือนะ เกลือ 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 เราชิมก่อนนะว่าเกลือผ่าน ชิมนะ อืมเค็ม ใช้ได้ครับใส่ประมาณนี้นะ ไม่ต้องเยอะมากนะ อ่าได้ครับนี่อีกนิดนึงอีกนิด อ่าพอแล้วครับเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปครับ ตามด้วย ผงนัวนะใช้จะหมักกับสามเกลือก็ได้นะ ตามด้วยผงนัวนะนิดๆหน่อยๆนะ โดยกะเอานะพอครับ ตามด้วย พริกไทยครับ จริงๆเราขาดไปอย่างเดียวนะ คือ ผักชีนะแต่ผมไม่ได้ซื้อมานะ ก็ไม่เป็นไร
เราที่
ผมจะใส่ผงหอมไปนิดนึงนะ นะผงผงพะโล้นี่แต่ว่าใส่ไม่ได้ใส่เยอะนะเดี๋ยวรสชาติมันจะกลบอย่างอื่นนะ โอเคผมผมนะ อ่าโอเคเยี่ยมเลย จากนั้นนะครับก็ ใช้ช้อนนะครับตามาลายนะครับนวดมันนะครับ นวดนวดให้มันเข้ากัน นวดนวดนวดเข้าไปนะ แล้วครับเรานวดได้ที่แล้วเราเติมฝาเขียวลงไปนิดนึงนะครับ กะเอาก็ได้ครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ คือเราไม่ต้องการรสชาติที่มันเค็มมากนะ เราต้องการรสชาติที่มันนวลหรือว่านุ่มๆนะ จากนั้นก็เติมเอ่อ เอ่อ
มันน้อย
น้ำมันหอยลงไปนะน้ำมันหอยไม่ต้องเยอะมากนะมีรสชาติเค็มกับไม่เค็มนะระวังนะ อันนี้ผมใช้ชนิดเค็มแล้วกันนะอ่าแค่นี้ครับแค่นี้ครับ อีกนี้ก็ได้ครับโอเคครับ จากนั้นผมเติมน้ำปลานิดนึงนะ น้ำปลานิดเดียวนะ โอเค ยี่ห้อใดก็ได้นะ นี่ครับ นั้นเรานวดนวดแล้วก็หมักออกมานะ สิ่งเดียวที่ขาดไปนะก็คือความหวานนะ ผมจะเติมความหวานลงไปนิดหน่อยด้วยน้ำตาลนะ ปิดให้มิดชิดนะน้ำตาลมดจะได้ไม่ขึ้นนะ ต้องการหวานมากหวานน้อยครับต้องถามคนกินนะคนกินต้องการหวานมากหวานน้อยครับ
น้อย
หวานน้อยก็ใส่ประมาณนี้นะ ไม่ต้องหมดนะประมาณนี้นะ
<laughs> กดว่า
หวานกำลังดี สำหรับเด็ก ผมจะกิน จากนั้นผมจะจะหมักเอาไว้นะ ประมาณสักสิบสิบห้านาทีนะครับผมจะใช้นี่ครอบเอาไว้นะ เนี่ย บางคนก็ใช้แล็กซีนะผมไม่ใช้นะผมใช้นี่ครอบ อย่างนี้นะ จากนั้นเดี๋ยวผมจะไปซื้อสีก่อนนะก็มาเจอกันตอนเช้าแล้วกันสวัสดีครับ จะจุด นะต้มน้ำร้อนนะ เมื่อกี้เรามาต่อเนื่องเลยครับเราต้มน้ำร้อนนะ ต้มน้ำร้อนไปก่อนนะดูว่าทำอะไรนะต้มไว้
โอ้
แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยๆนะ
ถูกก็
ใส่เกลือก็ นี่นิดหน่อยนะ เคล็ดลับให้ผักสดนะครับนอกจากเกลือแล้วก็คือ น้ำตาลนี่เองนะ ใส่ลงไปได้นะเท่าไหร่ก็ได้นะ เอา <laughs> ปิดไม่ได้ ไม่ได้ปิด นี่นะ จากนั้นเราก็เริ่มต้นนะครับนี่ครับ เราก็จะทำการ เอาบรอกโคลีมาครับ
ไม่ต้อง
ได้เลยนะ
เออได้ไม่เป็นไร
โอ้บรอกโคลีมาเลยแง่งหนึ่งนะเด็กไม่ชอบกินก็ เราก็ล้างล้างนิดนึง ก็สะอาดแล้วเราไม่หั่น นะ เป็นจัดการนะ ผ่าเข้ากลางเลย ผ่ามันอีกทีนึงนะ อย่างนี้นะ นี่นะ จากนั้นเราก็นำมันลงไปลวกนะ ยัดลงไปเลยครับเนี่ย
อืม
ลวก อันนี้ด้วยนะครับ ดอกกระหล่ำด้วยนะมันมีสีสวยๆนะ ล้างก็ เป็นคล้ายกันนะคล้ายกัน นี่ โอเคสามคนพอ แบ่งให้เด็กกินผักบ้างนะเนี่ย จากนี้ก็จะมี โอเคนะหัวจะเบลอเลยนะใหญ่ๆนะอันนี้เราซื้อมาถูกนะไม่ได้แพงนะ คงไม่เกินสิบสิบห้าบาทนะเดี๋ยวดูครับ ใบใบใหญ่ๆนี่ปอกทิ้งไปเลย ปอกทิ้งไป เราก็เริ่มเอาตั้งแต่ใบนี้เป็นต้นมานะ ขอใบเดียวแล้วกัน เนี่ยใบเดียว ผมจะไปล้างก่อนนะ ล้างกันเองนะอย่างนี้มันสะอาดนะครับ ทีนี้เราทำให้ลูกเรากินนะเราก็จะ ล้างมันสะอาดสะอาดนะ นี่นะเราดูสะอาดแล้วเราก็จะไปอัดเป็นชิ้นนะเอาแบบชิ้นใหญ่นะเออชิ้นเล็กนะ ทำเส้นอย่างนี้นะ แล้วก็จะเอาชิ้นใหญ่ๆหน่อย ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ผัดน้ำมันหอยนะอร่อยมากบอกเลย โคตรอร่อยเลยครับ บางคนก็กลัวนะกลัวว่ามันจะมีสารตกค้างอะไรนะกินกินเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะ ร่างกายเรามีความสามารถในการขับพิษออกนะ นี่ครับประมาณนี้นะ นะครับ ประมาณนี้นะผมจะลวกพร้อมกันเลย นี่จบครับ จากนั้นก็ทำการ รอมันสุกนิดนึงนะ น้ำเดือดก็โอเคแล้ว อันนี้ประมาณนั้นสุก ส่วนผักนี่ผมทำเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เตรียมไว้นะอันนี้เราผักบางอย่างก็ต้องกินสดนะ ผักบางอย่างก็ต้องกินแบบ แบบไม่สดบ้าง แต่นี่เรากินสดได้นะมันเพื่อป้องกันหวัดนะ ป้องกันเบาหวานป้องกันอะไรได้นะนี่เราต้องกินกันนะกับน้ำตาลได้หมด เราก็ปอกเอาเฉพาะที่มันอ่อนนะ แล้วเรามาอ่านอ่านเป็นเป็นเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะใช้อย่างนี้นะบางๆเนาะ นะครับ
พอก็จะแบบคงมือ
นะครับเอาประมาณนี้ครับเดี๋ยวเยอะไปเด็กกิน จะไม่อร่อยนะก็ใส่แค่องค์ประกอบอันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิมนะ จึ๊บ หน้าเมื่อกี้ผมหมักหมูไว้นะครับผมมาดูกันนะโอเคครับได้ครับดูสีก็รู้ครับแต่อันนี้ผมจะไปครอบผักนะ ให้มันเดือดไวๆนะ เรามานวดกันอีกรอบนึง นวดนวด หมูไม่ต้องหมักนานนะประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีก็เข้า รสชาติแล้วนะ โอเค
อือหือ
เรียบร้อยแล้วครับสักครู่เดี๋ยวเรารอผักกันนะ เอ่อ สำหรับผักนะครับผมจะใส่ แช่น้ำดินนะ แช่น้ำนะน้ำสะอาดนะนี่น้ำน้ำดินนะ แช่รักษาความสดมันเอาไว้นะ พอ แล้วน้ำนั้นอย่างนี้นะน้ำอุณหภูมิห้องนะ ก็จะได้ ร้อนๆนะครับระวังร้อนจริงๆครับ ร้อน น้ำจะโอ๊ย
โอ้ยเชี่ย
น้ำตกครับ
ใจ
อันนี้ครับ ได้อยู่ไหมพริก
ได้อยู่
อืมนี่นะโอเค เตรียมกระทะใบที่สอง เอาไว้ครับ จากนั้นผักเราได้แล้วนะครับเราก็จะได้ เราก็จะใส่แช่น้ำมันเลยนะ เนี่ยตักมาแช่อย่างเงี้ยเห็นไหมหน้าตาสวยนะ นี่ครับเห็นไหมครับ แช่แบบนี้นะ นะครับเราจะเททิ้งไปเลยครับ
โอ้
จากนั้นนะครับเราก็ เนี่ยผมจะจี่หมูนะ แล้วก็น้ำมันนิดเดียวครับไม่เยอะนะ เอาพอเครื่องกระทะนะไม่พอครับพอครับพอครับสวยครับ จากนั้นนะครับเราผมจะมาปั้นหมูเป็น เป็นก้อนนะนี่มา จะปั้นหมูเป็นสอง เป็นกลมๆนะ สองปั้นนะครับ
กำลัง
สองปั้น
กำลังจะเป็นล่ะกำลังจะเป็นไฟ
ปั้น เนี่ย
ไม่ต้องใหญ่มาก
ก็ตัดออก จากนั้นนะครับผมจะใส่เนยเดี๋ยวได้นะได้นะที่
ไม่ไม่ต้องใส่มา
หมูที่มันสุกดีแล้ว
โอ้
ไฟแรงไปแล้วก็เบาลงนะ เบาไฟลงหน่อยนะ อ่าประมาณนี้นะ พลิกไปพลิกมา เนี่ย กลิ่นหอมเข้ามาแล้วครับตอนนี้รับประกันได้นะครับว่ากลิ่นหอมจริงๆนะ
หอม
หอมมากครับ
อืม น้ำมันกระเด็น
นี่เดี๋ยวผมก็จะใส่เนยลงไปเลยนะ
มายี่แรงไหม
เรื่อยๆแต่สองฝั่งนะ มีทั้งเนยเค็มเนยหวานนะครับผมเนยจืดนะครับ เนี่ย เนี่ยหอมๆนะโอ้โหหอมจริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่นนะ อันนี้หอมจริงนะ เนี่ย เดี๋ยวจะละลายของมันไปเองเข้าไปในเนื้อนะ เนี่ยโอ้โห หอมมากๆครับ ในระหว่างนี้นะเราก็หมุนๆไปเรื่อยๆนะเพื่อไม่ให้ผิวหน้าของเนื้อเนี่ยมันสัมผัสกับไฟหรือกับกระทะเกินไปเลยมันจะไหม้นะ ผมจะใส่เนยไปอีกด้านหนึ่งนะ เนี่ยตั้งไว้เดี๋ยวมันก็ละลายนะ นะครับ มันละลายของมันเองนะ
ไปแล้ว
หลังจากนั้นผมมาเตรียมนี่ครับ เนี่ย เป็นแทน เป็นแทน นี่ อันนี้คือ สิ่งที่เราทำเตรียมเอาไว้นะคาดหวังว่ามันจะน่าจะอร่อยนะ เราก็จะผ่ามันออก สองซีกนะ ครั้งแล้วคือวันนี้เราทำแฮมเบอร์เกอร์จิ๋วนั่นเองนะครับ นี่ครับผ่าไปเลย จากนั้นผมจะเอาไปจีจีนะฮะเดี๋ยวตั้งไว้ร้อยก่อนนะครับผมพลิกหมูทีนึงนะ
นะ
แล้วจากนั้นผมก็จะทำการเปลี่ยนขนมปังหน่อยนะ หอมนะหอม ถ้ามันมีไม่ไหม้นิดนึงนะแต่อร่อย
แป้ง
โอเค นี่ครับแป้งแป้งได้แล้วนะครับผมจะพักเอาไว้นะ นี่ ครอบมันเอาไว้ อะไรก้อนหนึ่งนะก้อนหนึ่งก็ใส่ลงไปเหมือนเดิมนะ นะครับ อันนี้ เบอร์เกอร์ร้านนายนายพวงนะ ร้านนายพวง ผมตั้งชื่อร้านว่านายพวงนะ พวงอะไรก็ไม่รู้ไปคิดเอาเองนะ พวงเนื้อพวงหมูพวง
ดวงจันทร์
อ่าพวงดวงดวงมณีอะไรก็ว่าไปนะ ร้านตะพวงนะร้านตะพวง อันนี้ก็ชิมก่อน ขอชิมนะ อืม รสชาติดี ทำไมดี
แดง
เอ่อเนื้อของเราก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวรอนิดนึงครับนะครับ โอ้โหกำลังดีครับเนี่ยประมาณนี้นะโอเค ประกบลงไว้นะ เนี่ย ได้ครับ
เริ่ม
ขาดไม่ได้แล้วของอร่อยแบบนี้นะ แป๊บนึงนะครับผม
โอ้
แป๊บนึง อ่านี่ครับกำลังสวยนะเห็นไหมครับนี่สีสวยนะลองดูนะ จากนั้นนะครับ ผมก็จะนำมันนิดนึง แยกกันนิดนึงนะ เพื่อให้มันร้อนๆนิดนึงนะ
น้ำมันละลายนิดนึงก็พอแล้ว
แยกกันนิดนึง นะ ผมยังไม่ดีนะ ต้องละลายแป๊บเดียวนะมันไม่ได้ละลายเยอะนะแป๊บนึง
ไม่ต้อง
ผมอบไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอครับ อ่ากำลังดีนะ
ตัวอย่างนี้ตัวอันอันอะไรอ่ะ
ก็ตักขึ้นนะปิดแก๊สแล้ว ปิดแก๊สนะ ปิดแก๊สแล้วนะ ตักขึ้นนะ นี่โอ้โหกำลังดีเลยครับเราตักขึ้นได้นะ แล้วก็ใส่ในแป้งที่เราเตรียมเอาไว้นะถุงอะไรนี่เอาทิ้งหมดเลย แป้งเนี่ยเอาวางไปข้างบนเลย นะ อีกอันนึงนะ เดี๋ยวมันจะละลายหมดนะครับนะครับกำลังดีครับโอ้โห วางไปแล้ว จากนั้นเราก็มาจัดนะ จัดลงไป จัดลงไป อันนี้ของพ่อแล้วนะ กินเยอะหน่อยเด็กกินนิดๆพอไม่ต้องเยอะ ครับ จากนั้นเรามาจัดผักกันนะ อันนี้ของเด็กนะใส่ลงไป
ถ้ามีมะเขือเทศนะ เนาะ
อันนี้ก็ขาดมะเขือเทศนะซอสก็ได้อะไรก็ได้นะแล้วแต่ นี่ครับโอ้โห กำลังดี อันนี้ของฉันนะ ฉันว่าอันนี้ของฉันมันนะ นี่ครับเราจะมี เราจะมีแต่ซอสมะเขือเทศซองเนี่ยนะบีบกินข้างนอกได้นะเพิ่มเติมได้นะครับ นะครับ จากนั้นเรามาจัดใส่จานกันนะ เนี่ยเด็กใส่ก็ได้โอเคครับจากนั้นเรามาจัดใส่จาน เราจะทำเป็นลูกจานนะจึ๊ก จึ๊กโอ้โหชีสเริ่มยืดแล้วโอ้โห อร่อยครับจากนั้นเราก็ครอบมันลงไปนะ จึ๊กจึ๊ก ผักที่เหลือนะเรากินเพิ่ม ผักที่เหลือเราจัดในบริเวณจาน วางวางไป ใครมีเฟรนช์ฟรายก็เติมแต่งได้นะ เติมแต่งได้ตามปกติ เนี่ยเห็นไหมสวยไหมครับ เนี่ยเห็นไหม วิธีทำให้น่ากินนะ คลิปนี้ก็คือแฮมเบอร์เกอร์จิ๋วนั่นเองนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับแถมด้วยซอสด้วยนะ อันนี้ของลุงชนิดหนึ่งนะผมซื้อมาแล้วมัน แถมมาแต่จะซอสพริกก็ได้ครับ เนี่ยได้หมดครับ ของลุงนะ ลุงอะไรไม่รู้ไปคิดเองนะ
ลุงข้างบ้าน
ส่วนอันนี้ อันนี้ไม่ใช่ลุงข้างบ้านนะอันนี้นะครับเราเพิ่มเติมได้นะ โอเคครับหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยครับดูได้นะครับเนี่ยครับ จากนั้นนะครับตอนนี้ส่วนของผมนะเดี๋ยวเราจะมาทำการชิมกันนะผมจะทำการเติมซอสมะเขือเทศลงไปนะ ใช้ได้เลยครับเนี่ย โอ้โหถ้าซอสพริกหน่อยๆนะ ซอสพริกด้วยนะผมชอบแบบนี้นะสำหรับของลูกก็เติมก็ได้ไม่เติมก็ได้แล้วแต่เขานะ เนี่ยโอ้โห
พอป่ะ
โอ้โหพี่น้องโอ้ยหิวแล้วครับหิวแล้วครับ พร้อมยังครับผมจะกินชิมดูนะ
พอป่ะ
อืมอืมโอ้รสชาติภัตตาคารครับอร่อยครับโอ้โหอร่อยมากๆครับนี่ครับรอยกัดนะลองดูนะครับนี่ครับ เติมซอสอีกหน่อยครับอร่อยแล้วอร่อยอร่อยอร่อย อืม อืมนี่น้องไม่โชคเก่งน้องนะ